ก็วันนี้นะครับทาง Gadget Mashow นะครับ เสนอตอน กระปุกออมสินกินเหรียญมินเนี่ยนเนียนเนียนนะครับ Mischief Saving Box อะไรเนี่ย Hurry up to collect นะครับ ก็บอกให้สะสมกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเด็กอายุสามขวบขึ้นไปนะครับ ไหนครับมาดูหน้าตากันครับ แกะกล่องแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอ้แค่กล่องก็ฟินแล้วนะครับ สวยงามนะครับ นะคุ้นๆกันแล้วนะครับ คล้ายๆกับออมสินแมวเขี่ยเหรียญนั่นเองนะครับ แต่วันนี้มาในรูปลักษณ์ของมินเนี่ยนนะครับ ไหนใครไม่รู้จักมินเนี่ยนนะครับ ก็ไม่น่ามีแล้วนะครับ เพราะว่าตัวการ์ตูน character เฮฮานะครับ ชื่นชอบไป ทั่วโลกนะครับตัวนี้ ก็ลายก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ไม่มีน็อตใช่ไหมครับตัวนี้
ไม่มีค่ะ
ตัวนี้ไม่มีน็อตนะครับ ไม่ไม่ต้องถามหาน็อตนะครับ เพราะมีล็อกอยู่แล้วนะครับ ใส่ double A สองก้อนนะครับ
ใส่เสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์ด้วยนะคะ
เปิดสวิตช์ on นะครับ อันนี้เปิดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ทำยังไงครับ เวลาเก็บเงินนะครับ นี่เล่นเหรียญนะครับ เล่นเหรียญ
อ่ะ
อ่า มีเขียนนิดนึงนะครับ แล้วก็ผลักลงไปนะครับ ใช้ได้ทุกเหรียญนะครับ เหรียญบาท เหรียญสองบาท เหรียญห้า เหรียญสิบนะครับ ก็สามารถเอามาเก็บเงินกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็เทสให้ดูหลายเหรียญอยู่นะครับ มีเสียงด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีคำถามว่าแล้วถ้าจะเก็บแบงค์ทำไงครับ
เก็บไม่ได้ค่ะ เก็บได้แต่เหรียญ
แบงค์ไม่ได้ออกมาไว้สำหรับเก็บแบงค์นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากเก็บแบงค์นะครับ ก็ไปซื้อตัว ออมสินดูดแบงค์มินเนี่ยนแทนนะครับ ตัวนั้นก็ เก็บสะสมเป็นคอลเลกชันเลยนะครับ ทั้งดูดแบงค์ทั้งกินเหรียญนะครับ ตั้งคู่กันนะครับ ก็ลูกหลานเด็กๆที่บ้านนะครับ ก็ จะมีนิสัยรักการประหยัดนะครับ การออมเงินนะครับ ออมกันรัวๆเลยนะครับ เงินไม่ต้องเอาไปใช้อะไรเลยนะครับเอามาหยอดอย่างเดียว ก็ตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ใช้ถ่านสองก้อนนะครับ แล้วก็ วางเหรียญตรงนี้นะครับ พอเราวางปุ๊บเซ็นเซอร์มันจะจับขึ้นมาแล้วมันก็จะ เอามือเข้ามาเขี่ยนะครับ อ่าน่ารักกันไปอีกแบบนะครับ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับกระปุกออมสินนะครับ หรืออยากหาของขวัญวันเกิดนะครับไปซื้อให้เพื่อนให้เด็กให้แฟนให้ ให้ให้ใครก็ได้ครับ สามารถเข้าไปหาซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gadgetmashow ดอท คอม ครับผม หรือจะเข้าไปที่ Fanpage ของเล่นไฮเทค Gadget Mashow ก็ได้นะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อ่าชื่นชอบนะครับตัว ของเล่นแปลกๆของเล่นไฮเทคอะไรทำนองนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับมุมขวาล่างครับผม วันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายฟิว